โอ้บนหลังคา ของปีชาโพนะครับ มีเศษใบไม้เต็มไปหมด นี่ต้องหาวิธีให้เขาเอาออกละ ไม่งั้นจะเป็นปัญหาเวลาฝนตกใส่แล้วมีน้ำหนัก หลังคาจะพังเอานะชานะ ชา นี่หลังคามีก็ใบไม้เต็มไปหมด ถ้าฝนตกมันเปียกมันมีน้ำหนักแล้วมันจะหลังคาจะโผล่เด้อ ว่าหลังขึ้นมาอย่างนี้เอาไม้อะไรนะคาดที่เอาทำให้ค่อยๆเกาะลงมานะ เกาะลงมาให้มันพ้น เนี่ยเต็มไปหมดเลย ขึ้นต้นไม้นี่แหละแล้วก็อาศัย คาดออกมาตอนแรก ถ้ามีเวลา จะทำก่อนตอนเพิ่นตัดแต่มันไม่มีเวลา เพิ่นก็เร่งตัดงานเพิ่น วันหลังเขาก็ขึ้นจะงอยนี่แหละเด้อ จะงอยนี่ก็ใช้คาดค่อยๆลากออกมา หลังคาโพแล้วนี่ ท่านผู้นำท่านผู้หลวง ห่วงใยลูกหลานช่วยดูบังเด้อนี่เอ็นดูเขา ฮะ เดี๋ยวเด้อน้องเดี๋ยว ลุงไปกดให้เด้อ เนี่ยหลังคามันมีก็กิ้งเนี่ยเต็มไปหมด วันหลังให้มันโคตรค่อยลงของมันคนเดียว